สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อครับผม โอ้ งานนี้ใช้ไมคโครสองคันครับ ลอกหน้าดินเลยพี่น้อง รุ่นแปดเจอกับรุ่นสิบเอ็ดครับมาดูความคล่องตัวครับผม รถดั้มก็โอ้ไม่ใช่จะเป็นสิบ ประมาณสิบคันนะครับนี่ อยู่กับ ก็อยู่กับทีมงานณัฐพลครับ เจอกับทีมงานอะไรนี่มังกรทรัพย์นะครับทีมงาน ของโตเกชาตรีครับ ก็เอารุ่นสิบเอ็ดมาคุณอยู่ฝั่งนี้นะครับ มาเลยครับโรบคอปสุดหล่อ เสียฟูมเสียฟูม นี่จัดสรรชัย อู้เฮ้ยตุลุมเลย นี่ครับ โรบคอปโรบคอป หก เอช เค สองสี่ศูนย์ นะครับพี่น้อง อ้าวคันนี้ณัฐพลครับ ทีมงานณัฐพล เดก้าเดก้า สงวนศักดิ์โอ้ มาฟูนขาดข้างหนึ่ง นี่น่าจะเป็นคันใหม่ของทีมงานณัฐพลนะครับผม เป็นโกเบ ร้อยสี่สิบรุ่นแปดนะครับ น่าจะมีคันที่สองแล้วเป็นคันที่สอง หรือว่าคันที่สามเนาะณัฐพลนี่ ดีก้า โอ้ มีทุกรุ่นหลากหลายรุ่นหลากหลายแนวครับ นี่ก็น่าจะเป็นรถเสียหม่ำหรือเปล่า เป็น สิงห์ไฮเทคโอ้โหใส่อินเตอร์ด้านหน้านี่โหดมากครับ มาทีมงานเรา มังกรทรัพย์ หน่วยหนึ่งหรือหน่วยสองกันดี เจ โอ เจ็ด อี นะครับ โอ้ฝุ่น ดูอาจจะวุ่นวายไปหน่อยนะสองทีมงานวิ่งด้วยกันครับผม ไปตามกันไปติดๆครับ อืมวุ่นวายไปหมดเข้าออกเข้าออก นี่ก็น่าจะเป็นเซียมัม เดี๋ยวมาดูคันนี้บ้าง ทีเด็ดอินเตอร์อยู่ด้านหน้า โอ้ โหดโหดโหด นี่ครับ โหดจริงอินเตอร์ด้านหน้าครับ โอ้เสียมัมเสียมัม โอ้นี่เสียมัมครับผม
ครับผม
โอ้ไหนฟังเสียงหน่อยวะ
ได้ใส่กล้วยเราเอาแล้ว
อ้าวแล้วเป็นยังไง
มันมันต้องยิงให้มันเร่งแรง
โอ้ มันก็ดังเตอ
แต่มันต้องเร่งไง
อ๋อ
ไม่ต้องเร่งแรงเนาะ
นี่สายโหดโอ้อินเตอร์ด้านหน้าโหดจุด สีม่วงสีม่วง นี่ แรงแรงนี่เฟืองอะไรนี่ เฟืองสะเดย นี่
เอฟซี
เป็นสี่ศูนย์โอ้ไม่เอาสิบสามเจ็ดเลยเหมือนดุกดิกเลย
โอ้เร่งเสียอันเองเนาะทางยั่วเอง
นั่นเลย
แรงไหมฝั่งนู้นดิแรงไหม
มันก็แรงนะ
สู้หน่อยไหม
สู้หนืดก็เหมือนตอนลง ติ๊กต็อก เห็นไหม
แล้วแต่แล้วแต่ช่วงเนาะบางบางมากครับก็เพเนาะ
ใช่
นี่รถโม
ฮะ นั้น ฟอร์จูเนอร์ฟอร์จูเนอร์เท่าเก เท่าเกชาตรี สายโหดสายโหด นี่มาดู ทีมงานเราครับ มังกรทรัพย์ รุ่นสิบเอ็ด ครับโดย เสียเป็น แต่งโลก็จากอุยสันใต้ครับ โอ้ ตูดใหญ่ตูดใหญ่ มองด้านหลังนี่เกือบจะคล้ายสองร้อยเลย มาดูการทำงานของรุ่นสิบเอ็ดครับ โอ้ โอ้ โอ้ฟันเริ่มจะหมดแล้ว ลูกพี่ อ้าว อ๋อหมดแล้วต่อไปโลกงานใหม่ครับ โอ้คล่องตัวมากเลย โอ้ นี่โอ้ นี่ครับ บิดตัวโชว์ บอกสเกเปลี่ยนฟันเปลี่ยนฟัน ลูกพี่ เสริมความหล่อโดย อุยสันใต้ครับผม โอ้ดูครับคล่องตัวมากเลย มังกรทรัพย์ หน่วยหนึ่ง หรือว่าหน่วยสองก็ได้พี่น้องโอ้โหฝากติดตามนะครับผมทีมงานน้องใหม่หรือว่าไม่ใหม่อ๋อรถใหม่ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นบ้างทีมงานรุ่นเฟสบ้างนะครับ ก็มาดูฝั่ง เค หนึ่งสี่ศูนย์ รุ่นแปดบ้างครับผม ฝั่งนี้ก็ทีมงานณัฐพลครับผม ขุดอยู่ ที่เดียวกันครับ น่าจะลงที่เดียวกันด้วยครับ เอ๊ะรู้สึกว่าโซ่จะหย่อนๆนิดหนึ่งนะ โอ้ใส่ดินก็เยอะพอประมาณครับผม งานนี้ก็ น่าจะหลายร้อยเที่ยวอยู่ใช้ไมโครสองคันครับ ก็ดูความแตกต่างครับผมระหว่างรุ่นสิบเอ็ดกับรุ่นแปดครับ แตกต่างกันมากแค่ไหน นะครับ ก็เป็นร็อกสายร็อกหมวกยุ่นอีก นี่งานนี้ใช้สองคันโอ้โหสุดยอดสุดยอดนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากติดตามทางช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มด้วยครับ สวัสดีครับ